สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีมังกรและลัคนามังกร สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างนี้ครับ ด้านล่างวงกลมนี้แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดให้สามต่อ ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เป็นวันสุดท้ายและเป็นวัน deadline แล้วก็เป็นวันสุดท้ายสุดท้ายของ เอ่อเดือนนี้ด้วยนะครับ ที่จะลดให้สามต่อเนาะก็ วันนี้วันที่สิบเก้าแล้วครับเหลือเวลาอีกแค่ห้าวันเพราะจะลงวันที่ยี่สิบนะครับก็เหลืออีกห้าวันเนาะก็รีบแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูกันเลยครับก็จะได้ราคาพิเศษคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมดสี่ดวง ตามนี้ครับและไม่มีดาวดวงไหนย้ายซ้ำเนาะในเดือนนี้ ราศีมังกรดูจากด้านล่างและลัคนามังกรอยู่ทางขวามือครับตนุราศีมังกรตรงนี้ ทีนี้นะครับ ดาวทุกดวงกำลังจะไหลมาสู่ราศีมังกรแล้วนะครับดาวรายเดือนนะก็คือพวกกลุ่มนี้นะครับ เป็นดาวรายเดือนตามจริงดาวเกตก็เป็นดาวรายเดือนนะแต่ว่าคือคือไม่ใช่ดาวรายเดือน จริงๆก็คือสองเดือนถูกไหมครับแต่มันก็คืออยู่ในเขตของเดือนไม่ใช่ของปีเข้าใจไหมครับปีอ่ะคือดาวพฤหัสนะครับ ราหูเสาร์แล้วก็มฤตยูนะครับคือพวกรายปีเราเราพูดไปแล้วเนาะคลิปที่แล้วนะครับทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวคือดาวเสาร์ดาวเสาร์ขึ้นไปเรือนการเงิน ก็คือดาวเสาร์จำไว้นะครับดาวเสาร์เป็นดาวทุกขลาภเป็นดาวที่ไปอยู่ที่ไหน ก็ได้ดีครึ่งแล้วก็มีข้อเสียครึ่ง ข้อดีคือตกภพดีได้ดีแต่ข้อเสียคือมีร้ายครึ่งหนึ่งด้วยมันมันเป็นลักษณะของคนมังกรเป็นแบบนี้ครับได้ก็ได้ครึ่งเดียวเสียครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยครับถ้าไปอยู่ในภพเสียเสียครึ่งหนึ่งดีครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยครับคือมันมันก็แปลกๆประหลาดประหลาดอย่างเงี้ยนะครับคือคนที่ได้ดาว ราศีมังกรนะครับถ้าตกราศีมังกรเป็นภพอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะได้ครึ่งเสียครึ่งเหมือนกันแต่คุณอยากเป็นดาวเสาร์ก็คือวาสนาได้ครึ่งเสียครึ่งคำว่าวาสนาได้ครึ่งเสียครึ่งแปลว่า คุณอย่าเพิ่งคิดใหญ่ฝันใหญ่นะครับคนมังกรเนี่ยคิดใหญ่มากนะครับเป็นคนที่แบบฟุ้งอะครับเป็นคนฟุ้งแต่มันทำไม่ค่อยได้คนมังกรเนี่ยตอนผมเรียนนะครับคือผมก็เป็นคนที่ไม่ได้ดูกับอาจารย์เดียวนะครับผมศึกษาไปทั่วเลยผมไปดูคนอื่นเขาไปทั่วเลยเพราะผมไม่ชอบอ่านหนังสือแล้วหนังสือคือเป็นสิ่งที่ผมจะไม่แตะมันเลยวิชาโหราศาสตร์เนี่ยเพราะอะไร ไม่มีใครถ่ายทอดเคล็ดลับลงในหนังสือครับดังนั้นผมจะไม่อ่านหนังสือเลยเพราะหนังสือเนี่ยกำปั้นทุบดินมากเลยคือทายไปแล้วแบบด้านๆเนี่ยดูเหมือนมันไม่ใช่อ่ะคือคือไม่ได้ด่าใครด้านนะแต่หมายถึงว่าดูด้านๆหมายถึงเอ่อมันดูเหมือนคำพยากรณ์ที่แบบเออรู้แล้วอันเนี้ยใครๆก็รู้อย่างเช่นอาริใครๆก็รู้ใช่ไหมครับว่าแปลว่าอุปสรรคศัตรูถูกไหมครับอ่ะ อริราชศัตรูเนี่ยเดี๋ยวไงครับอ่ะก็ยังใช้คำนี้เลยดังนั้นเนี่ยก็หมายความว่า มันกำปั้นทุบดินนะครับอริมันยังหมายถึงอย่างอื่นได้เช่นสมมตินะทุกคนรู้เขาว่าอริแปลว่าอะไรถูกไหมอ่ะหนังสือเขียนแค่นี้แต่เราไปหาความรู้มาเพิ่มว่าอริแปลว่าโรคภัยไข้เจ็บและหนี้สินเห็นไหมครับคืออย่างน้อยรู้เลยว่าหนี้สินนะครับแต่โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยยังยังรู้กันน้อยนะครับเพราะว่าอริคือการแบกรับ อะไรก็ตายที่อะไรก็ได้ที่เราต้องแบกรับเช่นมีคนคนหนึ่งที่ผมรู้จักเนี่ยน้องหมาเนี่ยเขาพิการ คือมันต้องลากตัวเองไปขาหน้าใช้ได้แต่ขาหลังถูกรถเหยียบมั้งไม่แน่ใจแต่แต่มันพิการนะครับพูดง่ายๆ ขาหลังเนี่ยพิการต้องลากตัวเองเนี่ยไปเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยไปใส่ล้อนะครับใส่ล้อให้คือมันเป็นหมายถึงคล้ายๆกับขาเทียมของคนเรานี่แหละครับที่คนอื่นขาขาดเนี่ยหรือมีพิษอะไรต้องตัดขาทิ้งเนี่ยครับก็ก็คือต้องใช้ บางทีก็วีลแชร์ใช่ไหมแต่น้องหมาก็มีครับมันก็คือเป็นอย่างนั้นนะก็เลยให้มันก็เลยเลื่อนง่ายถูกไหมครับก็คือใช้ขาหน้าแบบวิ่งวิ่งวิ่งอ่ะมันล้อมันก็เลื่อนตามไปได้อันนี้สบายเห็นไหมครับเนี่ยมันเป็นลักษณะนี้นะครับ เอาละจั่วหัวข้อได้แต่ลงไม่ได้ครับโอเคก็เอาเป็นว่า คนมังกรเนี่ยอย่าเพิ่งฟุ้งไปมากนะครับพยายามอยู่กับความเป็นจริงดูจากความเป็นจริงว่า เราจะทำอันนี้ได้เป็นรูปธรรมได้หรือไม่คือบางอย่างอย่างเช่นคิดไปว่า จะไปดาวอังคารอย่างเงี้ยครับคือคิดไกลไปหรือเปล่านะครับคือเอาเอาเอาโลกนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปดาวอังคารดูโลกนี้ก่อนว่าคุณสำรวจโลกทั้งหมดหรือยังอะไรแบบเนี้ยครับก็จะปะอะไรประมาณนี้คือแบบสมมติสมมติอย่าเพิ่งไปคิดดาวอังคารคิดโลกก่อนโลกยังยังดูได้ไม่หมดเลยอะไรแบบนี้ครับเหมือนกับคนที่บอกว่าจะไปเที่ยวต่างประเทศประเทศไทยเที่ยวครบหรือยังอย่างเงี้ยครับอะไรประมาณนี้ที่เขาชอบเบรกกันเนี่ยนะครับ ทีนี้ ดาวเสาร์เนี่ยมันอยู่ในเรือนการเงินดีครึ่งเสียครึ่งแปลว่า ตนุกระดุมพระแปลว่าจะได้เงินเพิ่ม แต่ ดาวเสาร์ครับแปลว่าได้ช้าไม่ได้เสียนะได้ช้าแต่มันได้เงินก้อนด้วยนะครับเช่น และอาจจะได้เงินได้เงินจากงานที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามาหรือบางคนคือคือบางคนไม่ได้ทำโปรเจกต์แบบใหญ่ๆแล้วได้ตังค์อะครับเพราะว่าเป็นแค่พนักงานออฟฟิศธรรมดาถูกไหมครับก็ไม่ได้แบบต้องไป create งานแล้วได้เงินเพิ่มอย่างนั้นนะมันคงเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาแต่มันก็จะมีวิธีหนึ่งคือ ไปทำงาน job งานเสริมเนี่ยครับมันก็จะได้เพิ่มโอเคปะทุกคนทำงาน job งานเสริมได้หมดแต่อยู่ที่ว่าจะทำเป็นหรือเปล่าบางคนขายของไม่เป็นบางคนพูดไม่เป็นคือหมายถึงนั่งก้มหน้าก้มตาทำอย่างเดียวแต่พูดไม่เป็นนะครับบางคนสื่อสารไม่เป็น คือพูดเป็นแต่สื่อสารไม่เป็นก็มีคือพูดแบบ คือคือผมคล้ายๆกับแบบนี้แหละแต่ว่าตามจริงไม่ใช่นะครับคือด้วยด้วยความที่ภาวะที่ผมถูกกดดันตรงนี้คือเวลา แต่ก่อนผมพูดสิบห้านาทีครับมันมันมีเวลาพูดเหลือเฟือพูดจนไม่รู้จะพูดอะไรแต่ตอนนี้ลดเหลือสิบนาทีแต่บางทีมันก็เกินไปสิบสองนาทีอย่างเงี้ยครับเพราะมันไม่พอจริงๆอะอะไรแบบนี้สิบห้านาทีก็มีเมื่อเมื่อคลิปที่แล้วอะมังกรเนี่ยสิบห้านาทีครับเอออะไรแบบเนี้ยเกือบสิบห้า สิบสี่จุดกว่าเนี่ยครับเกือบสิบห้าเนี่ยดังนั้นเนี่ยเนี่ยก็คือมันถูกบีบบังคับเลยทำให้ผมอะ ต้องต้องดูเหมือนลนๆนะครับพูดเร็วหลายคนชอบบอกว่าผมพูดเร็วเพราะผมต้องพูดเร็วเพราะมันไม่จบอะครับเออแล้วคุณคือหลายคนพอพูดเยอะมันก็ไม่อยากฟังกันนะเฮ้ยยาวจังเลยเปลืองเน็ตอย่างเงี้ยครับผมก็เลยพยายามพูดให้มันน้อยลงเข้าใจไหมครับเนี่ยมันก็แรงกดดันอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ตามจริงอ่ะผมพูดรู้เรื่องผมรู้ทุกอย่างแหละเพราะดาวพุธผมเด่น คือเราเราไม่จะไม่พูดเถียงว่าเราพูดเก่งไม่เก่งแต่ดูที่ดวงเลยครับดวงผมมีดาวพุธอยู่ตรงนี้และเป็นภพที่ดี นะครับเป็นภพที่ดีดาวพุธเป็นเกษตรด้วยนะครับเข้าใจได้ยัง ดังนั้นเนี่ยผมพูดดีได้แต่ว่ามันมันมีความจำกัดบางอย่างนะครับบางคนบอกว่าอาจารย์ไม่เป็นไรพูดไปชั่วโมงนึงก็ฟังได้แต่คนอื่นไม่ฟังอะครับเออโอเคจบแค่นี้เดี๋ยวมันจะไม่ไปไหนเลยเนี่ยอังคารเข้าสู่ราศีตุลวันที่เก้าตุลาคมหกหกอังคารเข้าสู่ราศีตุลดวงแรก สู่เรือนกัมมะอังคารมาจากเรือนพันธุพันธุกับกัมมะเนี่ยมันหมายถึงบ้านกับที่ทำงานนะครับมันจะมีอะไรเกี่ยวข้องบางอย่างอะไรมาดูภพต่อไป ลาภะลาภะกัมมะแปลว่าจะได้โชคลาภเกี่ยวข้องกับปัจจุบัน คลิปที่แล้วผมคำทายว่ามันมันเกี่ยวข้องกับการงานเราจึงการงานก็ได้หรือปัจจุบันก็ได้พันธุเล็งมาแปลว่าจะได้โชคดีเรื่องบ้านก็แปลว่า เราจะขายบ้านได้นะครับมีสิทธิ์ขายบ้านได้แต่อันนี้คือภาพรวมได้ไม่ได้นั้นต้องไปดูพื้นดวงด้วยนะครับคือเขาเรียกว่าต้องไปดูดวงส่วนตัวบางคนก็ โพสต์อยู่ได้แบบอาจารย์ราศีนี้ลัคนานี้ดีไหมคะหรือแบบอาจารย์ราศีนี้ลัคนานี้จะขายบ้านได้ไหม คุณไม่คิดจะจ่ายเงินให้ผมเลยเหรอ คือผมก็เดือดร้อนเหมือนกันนะไม่ใช่คุณเดือดร้อนคนเดียวอืม ก็ไม่ตอบตอบคือคือตอบได้ก็ตอบแต่ถ้าตอบไม่ได้ก็คือไม่ตอบคุณจะมาถามให้ผมตั้งดวงมันต้องเสียตังค์นะ คือถามทำไมอ่ะผมไม่ make sense นะว่าแบบคือทำไมต้องถาม คือไม่มาดูดวงส่วนตัวเอาอ่ะ เออถ้าบอกว่าดาวนี้ย้ายเท่านี้ย้ายเจอดาวนี้จะเป็นยังไงบางคนก็ไล่มาเลยดาวนี้อยู่นี่ดาวนี้อยู่นี่ไปเจอดาวนี้จะเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับไปเรียนเลยสิเออนะครับคือจะถามขนาดนั้นนะไปเรียนดีกว่าเนาะอ่ะทีนี้ ดาว ดาวเสาร์จบดาวพฤหัสบดี อ่ะมั่วละโอเคดาวอาทิตย์ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่อังคารอังคารนะครับพันธุกรรมะเนาะก็คือหมายถึงว่าปัจจุบันเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของหลักทรัพย์ที่อยู่นะครับหรือขายนะต่อไปดาวพุธเข้าสู่ราศีตุลวันที่สิบแปดตุลาคมหกหกมาเจอกับดาวอังคารพุธอังคารวิวาทวิวาทกันในเรื่องงานและชี้ไปที่บ้านก็คือวุ่นวายเรื่องที่บ้านและที่ทำงานจะมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นนะครับต้องระวังเขาเรียกว่าวิวาทดาวพุธมาจากเรือนอริอริลงเรือนกัมมะเห็นไหมครับมันต้องแก้ไขอุปสรรคก่อนและมันถึงจะประสบความสำเร็จคือมันสำเร็จแน่นอนถ้าคุณแก้อย่าหนีปัญหาหลายคนอ่ะโอ้พอร้ายมันไม่อยากฟังเลย คือแบบร้ายอีกแล้วอ่ะมันไม่ดีเลยผมก็ร้ายอีกแล้วครับดวงผมก็ร้ายอีกแล้วและดวงในพื้นดวงเองอ่ะก็ร้ายมาก หลายคนเนี่ยบอกว่าคือ แย่เรื่องงานเรื่องเดียวเรื่องความรักเรื่องเดียวแล้วแบบโวยวายจะเป็นจะตายผมเนี่ยไม่ดีสักเรื่องงานก็ไม่ดีเงินก็ไม่ดีความรักก็ไม่มีเอ่ออะไรอะโชคลาภก็ไม่มีสุขภาพก็ไม่ดีเนี่ยเป็นป่วยไทรอยด์อยู่เนี่ยเห็นไหมครับผมไม่ดีสักเรื่องอะผมยังไม่เห็นอดควรเท่าคุณเลยอะแต่บางคนเนี่ยแบบโวยวายจะเป็นจะตายแค่เรื่องเดียวอะแต่ผมเจอห้าเรื่องนะครับไม่ดีสักเรื่องตอนนี้นะดังนั้นเนี่ย ดูผมเป็นตัวอย่างว่าผมเนี่ยร้ายกว่าคุณผมยังไม่เห็นโวยวายเลยจะโวยวายอะไรกันนักกันหนา คนเราเกิดมาเป็นคนมันก็ต้องมีอุปสรรคสิถ้าคุณไม่อยากมีทุกข์คุณรีบทำบุญเร่งทำบุญแต่ตามจริงไม่ทันแล้วแหละมันต้องทำตั้งแต่เด็กแล้วมันถึงจะได้แบบเออเสวยสุขเป็นเทวดานะครับและจะได้ไม่ต้องทุกข์เนาะเพราะว่าอาจารย์ผมเคยด่านะบอกว่าถ้าอยากสบายเกิดเป็นเทวดาอ่ะอาจารย์ผมพูดแรงกว่านี้อีกอ่ะทีนี้ประมาณนี้ทีนี้เรามาดูกันต่อที่ ราหู คือถ้าคุณคิดอยากจะเป็นคนต่อไปอีกหลายๆชาติเนี่ย ปลงให้เป็นนะครับถ้าปลงไม่เป็นก็รีบทำบุญให้มากๆแล้วเกิดเป็นเทวดาจะไม่ต้องทุกข์โอเคกินบุญเก่าไปเรื่อยๆจะได้มีความสุขตลอดเวลา ดาวราหูเนี่ยนะครับอันนี้ไม่ได้ไม่ได้พูดพาดพิงถึงเทพนะครับแต่หมายถึงว่าชี้นำเขาอะรีบทำบุญได้เป็นเทพอ่ะก็ถือว่าเราส่งเสริมเขาเหมือนกันนะถูกปะอ่ะพัน แยกอืม ย้ายจากพันธุเข้าสู่เรือนสาชะนะครับคือคลิปนี้เละมากขออภัยจริงๆพันเอ่อออกจากพันธุมาเรือนสาชะมันจะมีเกณฑ์การโดนหลอกนะระวังคบเพื่อนเนี่ยดูดีๆแล้วก็สังคมเนี่ยจะหลอกเรานะครับดูดีๆอ่ะเตือนได้แค่นี้ต่อไปดาวราหูอยู่ปีครึ่งอะเนาะมาจากเรือนกระดุมพระกระดุมพระสาชะแต่เราก็ต้องเข้าสังคมนะต้องปฏิสัมพันธ์นะพระดาว พระดาวเสาร์คือเจ้าเรือนมังกรเนี่ยเป็นคนที่คิดมากหวาดระแวงไม่กล้าคุยไม่กล้าอะไรกับใครเพราะกลัวโดนหลอกอ่ะถือว่าคุณไม่มีผลอะไรเพราะคุณก็กรองดีอยู่แล้วแต่กรองให้มากกว่าเดิมนะครับแต่ไม่ใช่ว่าไม่เปิดให้ใครเข้ามาในชีวิตไม่งั้นคุณก็ไม่ได้ตังค์สิเพราะว่ากระดุมพระสาชะโอเคไหมต้องเจอสังคม ทีนี้ดาวสุดท้ายคือดาวอาทิตย์โอเคทันตอนนี้สิบนาที ดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีตุลวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมหกหกเนี่ยอาทิตย์เข้าสู่เรือนกัมมะระวังลืมบอกไปนะดาวราหูย้ายสิบเจ็ดตุลาคมนะครับเนี่ย อ่ะ ผิดผิดอันเนี้ยผิดนะครับขออภัยทีนี้ดาวอาทิตย์เข้าสู่เรือนกัมมะอาทิตย์เจอกับพุธหมายถึงเซ็นสัญญาเรื่องบ้านแต่เซ็นไม่ได้เพราะมันเป็นคู่ศัตรูพุธกับอังคารเมื่อกี้เจอแล้วบอกเราว่ามันจะวิวาทใช่ไหมครับพออาทิตย์เข้ามาปุ๊บยิ่งแล้วใหญ่อาทิตย์อังคารแตกหักอุบัติเหตุผ่าตัดเลิกลาแตกแยกนะครับหมายถึงมีหุ้นส่วนก็แตกหมายถึงเซ็นสัญญาไปก็มีปัญหาทะเลาะกันนะครับหมายถึงอย่างเช่นอาน้ำรั่วชั้นสองลงมาชั้นหนึ่งทำไมคุณไม่ ไม่ซ่อมแซมก่อนจะมาขาย อ่าพอพอเขาซื้อไปแล้วไงก็เลยกลายเป็นว่ามันมีปัญหากันฟ้องร้องกันนะระวังนะครับอ่าอะไรประมาณนี้ก็บอกว่าสังคมเนี่ยมันไม่ดีเห็นหรือยัง บางทีอ่ะตอนแรกมันก็ดีนะไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย แต่พอเขาซื้อไปปุ๊บไปใช้อะไรสักอย่างอาจจะมือหนักไปหน่อย ก็ทำอะไรบางอย่างแตกหักเสียหาย แล้วก็มาโทษเราว่าทำไมของสิ่งนี้มันเปราะบางจังเลยมันนู่นนี่นั่น อะไรแบบเนี้ยเข้าใจปะครับอ่ะดังนั้นเนี่ยมันจะหลอกเอาได้นะครับ ต้องระวังนิดนึงนะ เราต้องบอกว่าถ่ายรูปไปให้ดูถ่ายวิดีโอไปให้ดูว่าทำตรงนี้มันเป็นอย่างนี้ คือเราต้องรอบคอบอะครับ เออ ถ้ามันจะแผนมาเราก็แผนซ้อนกับตลบไปเลย เข้าใจไหมครับ เนี่ยเราต้องมีแผนการด้วยนะครับ เพราะดาวราหูมีแผนการ หมายถึงเขาว่ามีแผนการ ดังนั้นเนี่ยเราต้องมีแผนการฉลาดยิ่งกว่าเขา ตลบเขาให้ได้เห็นไหมครับ อย่างวิธีพวกเนี้ยเราต้องมี ถ้าไม่มีก็คือโดนเสียเปรียบตลอดไปครับ โอเค ประมาณนี้ แต่ต้องไปดูด้วยแหละว่าดาวราหูเด่นไหม อย่างผมว่าดาวราหูไม่เด่นเลย แต่ผมก็มีมีนะ มีกลยุทธ์พวกนี้อยู่นะ เพราะผมศึกษาเยอะไง โอเค ประมาณนี้ก่อนเนาะ แล้วค่อยว่ากันใน อี พี หน้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ